อันนี้ก็คือ smoke salmon นะคะ แกะออกมา มันแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัมเองนะ สองร้อยห้าสิบ มันแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะ สโมกนี่แพงค่ะ แต่ไปทอดค่ะ กินสดได้อยู่ เขาก็กินห่อใส่นั่นแหละเนาะ สดนั่นแหละ แต่ว่าเราชอบกินทอด ไม่ต้องพูดถึงนะคะเนี่ยแพง เขาก็จะลอกนี่แหละเนาะ ทอดกินกับข้าวเหนียวนี่อร่อยอะค่ะ ไม่มีคนถือกล้องให้ <laughs> ทำคนเดียวก็จะยากๆ อันนี้แผ่นหนาอยู่นะคะ แผ่นหนา แผ่นหนามาก บางยี่ห้อแผ่นบางๆ ไม่มีใครถืออันนี้ให้มันก็จะ ถ้าทำคนเดียวไม่ทำเป็น ทำคนเดียวอ่ะ ได้เต็มๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีคนช่วยถือกล้องอ่ะ มัน มันไม่ได้มิติไง ไม่เห็นคนอันนี้ด้วย ไม่เห็นหน้าคนทำคลิปด้วย แพงค่ะ กิน เขาก็ไปกินกับอันนั้นนะเนาะ สลัดผักหรืออะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าอีฉันก็กินจนเบื่อแล้วค่ะ แฟนซื้อแบบสดมาให้อยู่นะ ที่เงินไทยมันแพง แต่ว่าเงินที่นี่มันก็ไม่แพงนะคะ แพ็คนี้ก็น่าจะ สิบห้าดอลลาร์แหละ มันขึ้น มันมีหลายยี่ห้อยี่ห้อนี้แผ่นหนามากเลย จะใส่เป็นฟอยล์มาแบบนี้ค่ะ แสดงว่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย เห็นหน้าคน <laughs> กระทะแบบนี้ไม่ดีค่ะ เนี่ย มันก็จะกระดุนกระดอนหนูนะออกไป มันไม่เป็นอันสูงๆเหมือนบะเหมือนเมืองไทยเราอะ กระทะแบบนั้น ไปหาดูตามร้านนั้นก็ไม่มีนะคะ กระทะแบบไทยเราอะ หาดูตามร้านเอเชียไม่มี มันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้มันกรอบเฉยๆ ที่จริงไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะ เพราะมันมีน้ำมันอยู่แล้ว รสชาติของเขาจะออกเค็มๆนั่นแหละค่ะ แซลมอนรมควัน smoked salmon เร่งไฟนิดนึง เอามาแปรรูปอย่างเงี้ยแพงขึ้นนะ เหมือนหมึกนั่นแหละ หมึกมันก็ไม่แพงเท่าหมึกสดนะเนาะ แปลกเนาะ หมึกแห้งอะ ก็เป็นบางยี่ห้อแหละเนาะ หมึกแห้งก็แพงอยู่แล้วเนาะ หมึกแห้ง ทอดแซลมอนยังไงให้ให้ได้แปดนาที <laughs> มาที่นี่มันเมืองนอกเขาก็จะกินแบบนี้เนาะคะ แต่เมืองไทยมันหากินยากอะเนาะ เพราะว่ามันเขาไม่ค่อยได้นำเข้าอะเนาะ หากินยากกับคนที่อยู่อยู่นอกเขต เมืองหลวงอะเนาะ มันมีเงินแต่ว่าไม่มีขายไง บ้านก็รกอย่างกา อย่างกา ทอดแบบกรอบๆเลยอย่างนี้ค่ะ อร่อย นี่ก็จะไว้ทำสลัดกิน โอเค ว่าจะทำคลิปสอนอันนั้นอยู่นะคะ สอนทำปกอยู่นะ สอนทำปกขั้นเทพประมาณเนี้ย สอนแบบธรรมดากับไม่ธรรมดา ชิมก่อน ร้อนๆ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรื่องความหอม หอม หอมกว่าไม่ทอด เยอะเลยแหละ โอเค ไม่น่าใส่น้ำมันเลย เพราะว่า กระทะนี้ไม่ใส่น้ำมันก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเขาเขามีน้ำมันในตัวอยู่แล้วนะ โอเคค่ะ อร่อยอร่อยหอม